สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมป้อมนะครับ ninO แจนก็กำลังจะมาทำ challenge ให้กับตัวเองนะครับ ในการลดน้ำหนักของตัวเอง เพราะว่าด้วยตอนนี้ด้วยหุ่นสรีระของผมเนี่ย มันน้ำหนักมันไปไกลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า โล ไขมันในเลือดก็สูง มีปัญหาเกี่ยวกับเข่า เสื้อผ้าก็ใส่ไม่ค่อยได้ ปัญหาสุขภาพก็กำลังตามมา ผมก็เลยจะมาทำ challenge ให้กับตัวเองครับว่าตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ สิบหก มีนา สองห้าหกสี่ ไปอีก สี่ เดือนนะครับ ใช้เวลา สี่ เดือนว่าผมจะลดน้ำหนักได้กี่กิโล เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะพาไปออกกำลังกายแบบไหนดีครับ เชิญไปที่ผมก็มาอยู่ที่ยิมแล้วนะครับ เป็นยิมประจำอำเภอนะครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ผมจะมาทำออกกำลังกายโดยการฟิตเนสนะครับ คือก็ผมคิดว่านี่คือกีฬาที่ลดน้ำหนักที่ดีที่สุดแล้วครับสำหรับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นโปรแกรมหัวไหล่ ก็เดี๋ยวติดตามชมครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้วันนี้ได้เล่นไหล่เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือเป็น cardio ป้อมมาป้อมก็จะไปเดินที่สนามวงกลมครับตรงตรงอำเภอตรงวงมันมันมันจะเป็นวงเวียน ซึ่งก็ว่าจะวิ่งเออว่าจะเดินเอานะฮะ เดินสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาที เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่าจริงๆการ cardio เนี่ยมันก็ช่วยให้เอาไขมันออกมาใช้ได้เยอะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะจริงจังกับการ cardio ให้มากขึ้น พยายามจะทำ cardio ให้ได้มากที่สุด แต่นี้ก็ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยนะครับ <laughs> ก็ สามสิบ นาทีไปครับ นะครับ ก็มาเดินต่อนะฮะ cardio อย่างน้อยก็ สามสิบ นาทีครับ ก็จะทำให้ได้เดินให้มากที่สุด เพราะว่าช่วงนี้เข่าก็ไม่ค่อยดีด้วย ฟิตเนสเสร็จก็ต้อง cardio ต่อครับ
นายก ไอ้ตรงนี้ก็เลยไปเดินตัดทาง
ก็ ปวดเข่านิดนึงฮะ สู้ๆฮะ สู้ๆ เดินไปเรื่อยๆครับ สามสิบถึงสี่สิบนาทีวันนี้ สู้ๆครับ ที่ผมก็เดินได้ประมาณ สิบสาม นาที มันเกิดการตึงของ กล้ามเนื้อทางน่องฝั่งซ้ายนะครับ ก็เลยไม่ฝืนเดินต่อเพราะกลัวกลัวจะเจ็บนะครับพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อด้วย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงกลับบ้าน ไปพักผ่อนแล้วฮะตอนนี้ก็จบการออกกำลังกายไปเพียงเท่านี้ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ออกกำลังกายก็ถือว่า เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ ระหว่างตอนเดิน cardio นะครับ ตรงสุด อ่า ที่วงกลม หาร เกิดอาการเนี่ยครับ กล้ามเนื้อขาเนี่ยครับ ตรงเนี้ยฮะ มันเกิดตึงขึ้นมาครับ ก็ เดินได้อยู่ประมาณสัก สิบห้า นาทีครับ ก็รู้สึกว่า ยิ่งฝืนเดิน มันก็ยิ่งเจ็บขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้แบบแม้แต่ว่ายืดแล้วก็ไม่ได้มีว่ามันจะดีขึ้น ก็เลยคิดว่าควรจะหยุดก่อน <sighs> แต่ผมไม่ท้อนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคได้ลงมือทำ แต่จริงๆก็ต้องบอกว่า เริ่มมาได้ หนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ออกเยอะ แค่เตรียมร่างกายไว้เฉยวันนี้ก็เริ่มเอาจริงเอาจังแล้วครับ วันนี้วันจันทร์เล่นไหล่ไป ฟิตเนสไหล่ไป แล้วก็ cardio แต่พรุ่งนี้ผมจะเล่นอก ถ้ามีเวลาผมอาจจะไปยิมที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดู กัน แต่ความหวังของผมสี่เดือนนี้ ผมอยากได้ลงสัก สิบห้า โลนะฮะ สิบห้าถึงยี่สิบ โล ยังไงก็ ฝากติดตามและ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ